ฮึบนี่ <laughs> บักแซวบักแซวหมากวิดวิวนะพี่น้อง <laughs> หมากวิวซุ้มอื่นมาให้ได้ไงมันได้ตรง หมากวิดวิวเอาถึงอยู่เหรอเตี้ย <laughs> ครับ
นี่ระวังมือเด้อพ่อเด้อ มันต้องเอาใหม่มาแม่
หมากวิดวิวถือกล้องนี่ดีกว่า ถึงบอสได้นี่ <laughs> เอามาวิดวิวพี่น้อง
อืมเผา
เกี่ยวบ่
ตรงขนาดเดี๋ยวพ่อมาเนี่ย เออเรื่องๆ
น้ำลายเขาแตก ยังไง
กินเลยป่ะ
เป่าให้หยังไม่ได้ห้อน
อื้อหือ
มันกำลังออกดอกหลายอยู่นี่
ส้ม
เห็นบ่ หมากวีดวิว นี่ครับพี่น้อง กำลังออกดอกอันนี้กำลังหั่นไง คุณ ก็มาเก็บไปดองกัน บรรยากาศ ป่าลงเข้ารอบบ่นี่ พูนป่า บรรยากาศบรรยากาศ <laughs> จนมาถึง <laughs> เห็นได้ล่ะ เห็นได้ล่ะเตี้ยมีบ่ หน้านี่บ่มี เอา มาพ่อกันอีกแล้วเขา
โอ้ยเจ๊มันจะต้องไปทางนั้นอยู่แล้วอย่ามั่ว
<laughs>
เนี่ยพ่อ
สายเอาถือเอา
ระวังตกน้ำ
มันตึง
ถึงแล้ว นี่เด็กสามอันสี่อัน
นี่
มันมีถุงใส่เลยป่า
มันเป็นอย่างใส่ถุงส่งเอา
โอ้ย
<laughs> นี่
แกไฟขี้เหล็กออกไป
โอ้โห เดี๋ยวจังนั่น มันยากเลย เก็บเอาสักก้อนนี่ พอได้กินศพกินเสียวได้พี่น้องเนาะ เลยออกมานะโดดแล้วมันละล่นถิ่มเบิดเลย บักเสียวพี่น้อง เก็บมะแซวเก็บมะแซวไป ดองไปดอง นี่โอ้ตัวนี้ตึงแล้วพี่เอาหล่น พี่น้อง ตึงตึง แซวตึงตึงนี่พี่น้อง นี่ ไปเอาถุงมาใส่กันเลยครับ <laughs> มาต่อกันเลยครับ มะเซลมะเซลนี่ เก็บได้ห้องกระยอนลงขวดไป หล่นแน่กระยามัน นี่เนยตึงๆอุ้ย กำลังตึงกำลังลนสิลน ย้อนลงขวดไป ย้อนลงขวดไป แซวกำลังตึง โอ้หุ่น อึ๊บ เอาถึงมั้ล่ะคือเตี้ยเหรอ อ่ะพี่น้อง เป็นดอกก็มีกำลังเป็นดอกก็มี กำลังเป็นหน่วย หลากหลาย งาเดียวนี่เกือบเต็มต้นเลยนี่ไม่เกือบเต็มเต็มอันนี้เลยนี่ เต็มขวด งาเดียวนี่เกือบเต็มขวดนะ นี่พี่น้อง <laughs> บักเซล ไว้ไว้ดอง กินแซ่บๆพี่น้องนะ กิน ดิบๆก็ได้กินส้มๆนี่แหละเปรี้ยวๆจี๊ดจ๊าด ครับ เกือบเต็มขวดพี่น้อง <laughs> งาเดียวนี่เนี่ย แซวบักแซวหมากวิวที่เขาเห็นกันนะครับ ซุ่มเลย เอาพันได้สูง หุ่น กำลัง จ้องกำลังจอบอยู่หุ่น เห็นได้ได้หลายมันได้แล้ว
ซ้ำนี่ครับ
โอ้โหหุ่น เอาง่าเดียว พอได้เท่านี้แหละ
เขาเตี้ยเนาะ
<laughs> เอา หมากวิดวิวหมากวิดวิวตัวนี้ บักเซลบักเซล เอาเอาเสร็จพี่น้อง ขอจบรายการรายงานเก็บบักเซลไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจัง เอาเป็นบางช็อตบางอย่างไปฝากต้อนพี่น้องกันแล้วกัน นะครับ บรรยากาศทงไฮทงนาคือเก่าเลยเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ